คนขายของตรง
อ๋อมีหอยแท้หอยเทียมเหรอคะ
เดี๋ยวดูนี่
ดูตรงไหนอะคะ
นี่ทรงสูตรมันจะไม่เหมือนกัน
นี่ไงจะแหลม
แหลมคือของ
เพราะว่าหอยตัวเนี้ยมันเยอะ
อ๋อหอยแหลมคือของแท้
ถ้าเป็นอย่างเนี้ยมันจะมีมาน้อย นี่ จานดูเดี๋ยวจะให้ดูไปไหนแล้ว อันนี้จะออกสีชมพูเลย เห็นไหม
อ๋อ
ถ้าตัวเนี้ยมันจะออกนี่ดำๆขาวๆ
อ๋อสี
ที่ดีต้องสีชมพู
เพราะว่าลุงอ่ะจะแอบไปให้เขาดู เอาปลากี่ตัวลูกเดี๋ยวลุงจัดให้
ตัวเดียวพอค่ะ
7 ขีด หอยหวานเอาตัวไหนจัมโบ้หรือเอาตัวนี้ไปให้ตัวนึงไปลองกิน
แถมตัวที่มันบอกว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เนื้อจะกินผิดกันเลย เก็บไว้มีอีกเพราะว่าจะเอาไว้ให้ลูกค้าเขาดู
พี่แล้วกุ้งราคากุ้งยังไงดี
กุ้งพอลุงถ้าไปย่างนะ เอา250ตัวนู้น เอาไปย่างถ้าคันนี้มันจะเล็กไป ย่างแล้วมันจะแห้ง
อืม
ลุงก็บอกตรงๆมันหด
เนื้อ มันจะ ต่อลงมา
อุ้ยตกแต่มันดิ้นไหม
<laughs> มันสด
เอาเท่าไหร่ลูกให้เสร็จ ดู ลุงเลือกให้
กระตีบคืออะไรคะ
อ้าวอร่อยกว่าหอยหวานอีกลูก
อ๋อเหรอ1 โล 250
ปูเอาไหมลูก
เดี๋ยวเราจะไปปิ้งย่างฝั่งนู้นนะคะร้านนี้โอ้โหประทับใจร้านน้องกิฟแอนเดีย
ปลาหมึก 4 ขีด 128จ๋า
เป็นหอย
แสดงว่าเมื่อกี้ยังไม่แน่นเลย
แน่นมากแต่ว่าเราก็อยากชิม อ๋องงอ่ะ
อ๋อที่เราผ่านกัน
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ที่มือค่ะ อันนี้เกาะทะลุ
ไปข้างหน้าเลยก็ได้
เราไปอีกเกาะนะคะ ไปดำน้ำลึก เกาะค้างคาว ไปหาปลาจ้ะแม่ เกาะที่สี่นะคะกุดดี ดี เกาะค้างทะเลแหวกนี่ค่ะดีกว่าแหวก ทะเลแหวกทุ่มหนึ่งถึงจะแหวก มาดูจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดเกาะเสม็ดนะคะ ชมทิวทัศน์